บริษัท ทวิตเตอร์ อิงค์ ได้ประกาศว่าคณะกรรมการบริหารของบริษัทได้ยอมรับข้อเสนอการซื้อกิจการมูลค่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐของอีลอน มัสก์ ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ บริษัทเทสลาและบริษัท สเปซเอ็กซ์ โดย ทวิตเตอร์ ตกลงขายกิจการที่ราคาหุ้นละ ห้าสิบสี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ พร้อมกันนี้ ทวิตเตอร์ ยังเปิดเผยว่าการทำธุรกรรมขายกิจการครั้งนี้ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นเอกฉันท์จากบอร์ดบริหาร และคาดว่าการทำธุรกรรมทั้งหมดจะเสร็จสิ้นภายในปีนี้ ด้านอีลอน มัสก์ได้ทวิตข้อความว่าเสรีภาพในการพูดถือเป็นรากฐานที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยเดินหน้าต่อไปได้ และ ทวิตเตอร์ จะเป็นเหมือนกับจัตุรัสกลางเมืองดิจิทัลที่เปิดกว้างให้ผู้คนเข้ามาร่วมอภิปรายเรื่องสำคัญต่ออนาคตของมนุษยชาตินอกจากนี้ผมต้องการปรับปรุง ทวิตเตอร์ ให้มีความทันสมัยมากขึ้น ด้วยการสร้างฟีเจอร์ใหม่ๆ สร้างอัลกอริทึมแบบ Open Source เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ กำจัดสแปมในรูปของบอท และให้การรับรองตัวตนของผู้ใช้งานทุกคน ข้อมูลจากเว็บไซต์ Dealogic ระบุว่าข้อตกลงดังกล่าวอาจเป็นดีลแปรรูปบริษัทมหาชนเป็นบริษัทเอกชนที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกก่อนหน้านี้คณะกรรมการบริหารของ ทวิตเตอร์ พยายามขัดขวางแผนการซื้อกิจการของนายอีลอน มัสก์ทุกวิถีทาง โดยใช้มาตรการที่เรียกว่า Poison Pill เพื่อขัดขวางแผนการครอบงำกิจการแบบปรปักษ์ของมหาเศรษฐีผู้นี้